สวัสดีครับผม เดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมใหม่ดู จะเป็นไงมั่ง ปรับเสียงหน่อยนิดนึง หวังว่าจะโอเคนะแบบเนี้ย คอสตูมใหม่ เอาเปิดได้แล้วเหรอ เชื่อมต่อล้มเหลว ทำไมเข้าไม่ได้อ่ะ ก็บอกว่า 10:30อ่ะ แป๊บหนึ่งนะ โมงครึ่งเนาะ เหมือนเมื่อวานสร้างตัวละครไว้ทำไมมันไม่อยู่แล้วอ่ะ งงมากเลยอ่ะ เอ๊ะ มีเซิร์ฟใหม่ผมมาด้วย แปลกละ เข้าเกมไม่ได้ นี่ช่องอื่นเขาเข้ากันได้อย่างวะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขอดูใน Facebook ก่อน ช่องนี้เข้าได้ยัง
2/3เลขตัวอยู่ไหน
เขาเข้าได้แล้วเนี่ย ทำไมผมเข้าไม่ได้อ่ะ แปลกมากเลย แย่ละ ว่าต้องใช้เน็ตโทรศัพท์เข้าเหรอ เน็ตหอพักเข้าไม่ได้ เหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะ สงสัย stream ไม่ได้ครับผม